สวัสดีครับสุดต้อนรับ to KiccKChannel นะครับ ผมโต๊ดนะครับได้กลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมได้มีคำถามจากเพื่อนๆทางบ้านว่า adiPure 4 นี่มีข้อดีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะให้พิสูจน์ดูให้ทุกท่านรู้จักนะครับ และมาแล้วครับ นี่นะครับ adiPure 4 สีใหม่ล่าสุดนะครับ สีดำเทานะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นสีที่แบบคลาสสิกมาก คล้ายๆเหมือนโคป้านะครับระดับแรกผมอยากให้ท่านผู้ชมรู้จักว่าตัวเนี้ยมันดียังไง คืออันนี้เป็น one touch football นะครับ คือการสัมผัสบอลครั้งแรกนะครับ เพราะว่าจากเทคโนโลยีภายนอกนะครับ นี่เป็นตัวหนังจิงโจ้ หนังจิงโจ้นี่มีความนุ่ม ความยืดหยุ่น ความสบายที่หุ้มกับรองเท้าเรานะครับ คือเวลาลูกบอลมาถึงสัมผัสตรงเนี้ย เราจะได้ first touch ที่ว่านุ่มมาก และการสัมผัสบอลได้ดีนะครับ แล้วก็เทคโนโลยีอันต่อไปคือข้างหลังนี่นะครับ ที่ทุกคนยังไม่ค่อยรู้จักคือเป็น heel cup heel cup ตัวเนี้ยจะเป็นที่ป้องกันของส้นเท้าของเราการที่เรามีคนมาเสียบเราจากข้างหลัง ที่เขาเล่นไม่ค่อยดี ไม่ค่อยเก่งชอบเสียบอย่างเดียวนะครับ คือไม่ต้องเป็นไรกับพวกเขานะครับ แต่ตัวเนี้ย จะ save ป้องกันส้นเท้าของเราได้ดีมากนะครับ และส่วนข้างล่างนะครับ พื้นข้างล่างนี่จะเป็น traction PU นะครับ เป็นปุ่มใบมีดที่จะจิกพื้นได้ดีเหมือนกันนะครับ ความสัมผัสของหญ้าเทียมหญ้าจริงก็ได้ดีนะครับ แล้วก็ข้างในนะครับเป็น one touch football ข้างในเทคโนโลยีนี้เขาเพิ่มมาคือเป็นความนุ่มที่ซับแรงของเราได้ด้วยเวลาการที่เราวิ่งหนักหรืออะไรพวกนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยคือนักเตะดังๆที่เขาใส่อยู่ตอนนี้นะครับ คือแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับ แล้วก็ชาวีอลอนโซนะครับ ตัวเนี้ยอยากให้ ทุกท่านทางบ้านมาลองใส่ดูนะครับ ตัวนี้ใส่ได้ดีมากเลยนะครับ ก็จะติดตามผมทางเว็บไซต์ก็ได้นะครับ www.kicc.com หรือว่าทาง Facebook ก็ได้นะครับ www.facebook.com/kickshop นะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ต้องขอตัวไปแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนเข้ามาลองใส่ดูนะครับ สวัสดีครับ